สวัสดีครับ ผม TNKUSEDCAR ครับ วันนี้พามาดูรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น Honda Civic Dimension นะครับ ปี สองพันสอง นะครับ แปลงหน้าเหยี่ยวนะครับ แปลงตาเหยี่ยวนะครับ รถสีขาวรอบคันนะครับ เป็นสีกลับมานะครับ สีเดิมเคยเป็นสีเทานะครับ กลับเป็นสีขาวมานะครับคันนี้ รถเคยเปลี่ยนเครื่องบล็อกเดิมมานะครับ เปลี่ยนเครื่องเจียงกงบล็อกเดิมนะครับ ลงเล่มเรียบร้อยนะครับ เครื่องเกียร์เปลี่ยนมาเรียบร้อย พร้อมใช้งานนะครับคันนี้ สีรอบคันก็มีเก็บบ้างครับผม ถ้าไม่ซีเรียสก็ใช้งานได้เลยครับคันนี้ กระจกมองข้างเป็น spoon นะครับ Kevlar spoon นะครับ ล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับ ล้อแม็กขอบสิบเจ็ด ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ คันนี้ก็มีขาดบ้างนะครับ เบาะหนัง พวงมาลัยแต่งนะครับ มีเกจดี้ มีอ่า ดิฟฟี่นะครับ เกจวัดนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เดิมๆโรงงานนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ญี่ปุ่นนะครับ ว่าจะไม่มี ดี สาม นะครับ แต่เรา ทำเขาทำเป็น ดี สาม มาให้ตรงปุ่มนี้นะครับ ปกติเกียร์ญี่ปุ่นจะไม่มี ดี สาม หมายถึงว่าจะไม่มีเกียร์ ดี สาม ตัวนี้ฮะ ก็จะเปลี่ยนมาใช้เวลาเราจะเร่งแซงเราก็กดตรงนี้ คันนี้ ครับผม เบาะด้านหลังก็ยังโอเคอยู่นะครับ แผงประตูยังโอเคอยู่นะครับ สตาร์ท สตาร์ทที่เดียวติดนะครับ เครื่องเครื่องอะไรก็โอเคอยู่ครับ ช่วงล่างโอเค อันนี้ เดี๋ยวผมค่อยแจ้งราคานะครับ นี่มี mark สีชมพูมาอย่างนี้คือเครื่องเชียงกงแน่นอนนะฮะ หน้าตาเดิมนะครับ อันนี้หน้าตาเดิม เดี๋ยวดูด้านท้ายนะฮะ อ่าท้ายก็มี Kevlar ตูดเป็ดนะครับอาสีอาจจะซีดแล้วนะฮะอันนี้ อันนี้ด้านท้ายนะครับ ก็มียางอะไรให้อะไรนะครับ เดิมๆ คันนี้เปิดราคาอยู่ ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับคันนี้ห้าหมื่นห้า เอาไปห้าหมื่นห้าพันบาทพอ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับภาษีขาดเมื่อปลายปีที่แล้วครับภาษีขาดไม่ถึงปีนะ เกือบปี ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับได้ซีวิก ตาเหยี่ยวอย่างนี้ไปใช้นะครับผมถือว่าคุ้มมาก คันนี้อย่าไปซีเรียสเรื่องสภาพนะครับกับราคานะครับ ไฟท้ายโดนัทด้วยนะครับไฟท้ายโดนัท ป้ายทะเบียนตรงปีนะครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ นี่จานเบรกจานใหญ่นะครับจานเบรกใหญ่ครับ มีดิสเบรกหลังด้วย ห้าหมื่นห้าพัน บาทเล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับคันนี้ สนใจติดต่อมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า แปด สอง สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด นะครับหรือมาดูรถได้นะครับที่เต็นท์ TNKUSEDCAR นะครับอยู่ปากซอยเพชรเกษมเจ็ดสิบนะครับริมถนนเพชรเกษมเลยนะครับใกล้ห้างเดอะมอลล์บางแคนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับ Civic Dimension นะครับ ปีศูนย์สองนะครับแปลงเหยี่ยวนะครับรถสีขาวนะครับกลับสีมานะครับเคยเป็นสีเทาแล้วก็เปลี่ยนเครื่องบล็อกเดิมนะครับราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้มา ดูรถได้นะครับคันนี้คันนี้อาจจะไม่ได้ลดราคานะครับเพราะเราขายราคาถูกแล้ว คันนี้นะครับผม อ่าสำหรับ วันนี้นะครับขอจบการรีวิวนะครับรถ Civic Dimension คันนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทาง YouTube นะครับ TNKUSEDCAR นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ